สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า หวานมารีวิวของฝากจากน้องย่าแม็กจ้าเพื่อนๆจ๋าหวานแอบดูแล้วจ้าแต่หวานรู้แล้วล่ะว่ามันมีอะไรมั่งหวานแอบดูค่ะเพื่อนๆ หวานกลัวมันมีของเน่าของเสียเนาะ พอดีมันสวยจ้าหวานเลยจะเอามาอ้างเพื่อนสักนิดนึงจ้าเพื่อนๆจ๋า เรามาดูไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆว่าน้องย่าแม็กส่งอะไรมาให้หวานมั่งจ้า สวัสดีนะคะเพื่อนๆ อันนี้ชามหวานเองจ้าเตรียมมาใส่อัน เอาแล้วหวานจะใส่แมสเพื่อ เอาใส่แล้วก็ใส่เลยจ้าเนี่ยค่ะเพื่อนๆจ้าน้องย่าแม็กส่งอะไรมาให้มาดูไปพร้อมๆกันจ้าหวานแอบดูจ้าเพื่อนๆเอาขอโทษจ้านี่ค่ะเพื่อนๆ มีขนมจีนค่ะเพื่อนๆ ขนมจีนไหมไทยค่ะเพื่อนๆน้องย่าแม็กส่งมาให้จ้า ไม่ได้ซื้อนะจ้า เนี่ยค่ะนี่หวานอยากอ้างอันนี้จ้าเพื่อนๆ เพื่อนๆตอนแรกหวานว่าคิดว่ามันจะเละมาที่ไหนได้มันไม่เละจ้าเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเห็นไหมคะ เพื่อนๆเห็นนะคะเดี๋ยวมันหวานดูก่อนนะเพื่อนเห็นไหมอ๋อเพื่อนเห็นจ้า ฮะชัดหรือยังเพื่อนๆ ชัดเนาะ เนี่ยจะมีอะไรมาอ้างนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะมันไม่ได้เน่านะ นี่ค่ะเพื่อนๆ อ่านมาแอบล้วงดูจ้าเห็นไหมคะเพื่อนๆ ค่ะ ของอยู่สวนน้องเขาจ้าเพื่อนๆน้องบ้านน้องยะแม็กจ้า บ้านสวนเรนเรดิโอนะคะเพื่อนๆ เขามาทักทายพูดคุยจับไม้จับมือกับน้องได้นะคะเพื่อนๆจ้านี่หวานจะกินลูกนี้ละก่อน ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตชิมค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้เน่าเนาะตอนแรกหวานโอ้จะรีวิวดีไหมเนาะพอมาดูโอ้มันดีๆจ้านี่ไงอาจจะชิมจ้าเพื่อนๆจ้าเนี่ยไง อาจจะโอ้ <laughs> ขอโทษจ้าเพื่อนๆจ้าเอ้ย มันต้องกัดกินเลยไหมเดี๋ยวหวานจะกัดกินเลยนะคะเพื่อนๆใส่แมสเพื่อ หวานจ้า หวานอร่อยจ้าเพื่อนๆ หวานจะกินอันนี้แหละ รีวิวเสร็จก่อนนะคะเพื่อนๆ มีกาแฟอีกจ้าเพื่อนๆ น้องยาไม่ได้ซื้อนะจ๊ะ น้องยาแม็กฝากมาให้กินค่ะเพื่อนๆจ้า มีมะละกอด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่ หมากอันนี้ของพ่อลุงจ้าหมากลิ้นฟ้าจ้าเพื่อนๆ เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆจ้า เนี่ยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยพ่อลุงชอบกินมากเลยหมากลิ้นฟ้า จ้าเพื่อนๆ โอ้อาจ จะเผาลูกนี่แหละก่อนให้พ่อลุง ที่เหลือก็ให้เขาทำเองแล้วกันนะคะเพื่อนๆ เราไม่ต้องไปยุ่งกับเขา เนี่ยที่เหลือนี่หวานจะทำลูกสองลูกนี้ก่อน โอ้ตั้งหลายลูก10โอ้เป็น10เลยจ้าเพื่อนๆ ขอบคุณน้องย่าแม็กนะคะ ขอบคุณมากมายจ้า คนสวย สวยสดตลอดกาลจ้า นะคะ เนี่ยอร่อยจ้าเพื่อนๆค่ะ กาแฟจ้า สั่งน้องได้นะคะ น้องมีจำหน่ายค่ะเพื่อนๆจ้าสั่งน้องได้จ้า กาแฟหอมอร่อยจ้ากาแฟ คอฟฟี่ฟาร์มนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ขนมจีนไหมไทยนะคะเขาฝากมาให้กินนะคะ เพื่อนๆหวานเลยเอามารีวิวอ้างเพื่อนๆจ้า อันนี้เขาก็เก็บจากสวนนะคะ เพื่อนๆจ้า อันนี้ก็จากสวนนี้ก็จากสวนเขานะคะ เพื่อนๆ อ่านไปดูเวลา <laughs> นี่ค่ะจะกินน้อยหนาให้ดู อร่อยค่ะเพื่อนๆ อร่อยมาก กินแล้วค่ะ เห็นไหมคะนี่ เห็นเขากินค่ะ นึกอยากกินบอกว่าโอ้อยากชิมเขาเอามาให้ชิมเลยจ้าเห็นไหม อร่อยค่ะเพื่อนๆ หวาน เอ้า อร่อยจ้ะเพื่อนๆ มันหวานเนาะ เป็นหวานหวานหอมหอม ขอชิมอีกลูกนึงค่ะ นะคะ มันมีเนื้อนะคะเพื่อนๆ อร่อยจ้า ปานเห็นเขากินนั่นแหละปานอยากชิม อร่อยจ้ะเพื่อนๆ นะ ลูกนี้แลสุกไปมันจะหวานกว่าลูกนี้ อ่ะ มันกินหมดเลยนะ อ้าว เสียงอะไรก็ไม่รู้ ทั้งมือทั้งช้อนจ้ะเพื่อนๆจ้า แซ่บค่ะ เพื่อนๆมากินด้วยกันนะคะ ขอบคุณน้องย่าแม็กนะคะ ขอบคุณมากมายจ้า รู้จักกันแล้วก็รักกันเนาะเพื่อนๆเนาะ คุยกันประจำจ้ะเพื่อนๆ สารทุกข์สุขดิบค่ะ ให้กำลังใจกันค่ะ <laughs> หวานนะโสด 28 ชั่วโมงค่ะเพื่อนๆ คุยกับเพื่อนได้ 28 ชั่วโมงนะคะ โสด 28 ชั่วโมงเลยจ้า คุยกับสารคามแล้วก็หนองคายนี่ประมาณ 28 ชั่วโมงค่ะ ต่อวันนะคะ โสดค่ะ <laughs> แล้วอ่ะ กินหมดชิ้นนี้แล้วจะลาเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆ ยืนกินน้อยหน่าอยู่นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ไปไหนนะคะ คำสุดท้าย ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณที่เข้ามาทักทายพูดคุยให้กำลังใจค่ะ อาจจะเผามาลิบักลิ้นฟ้าไว้ให้พ่อลุงนะคะ เพื่อนๆ อาจจะตำน้ำพริกกับบัก กินกับบักลิ้นฟ้าจ้าเพื่อนๆจ้า ลูกลิ้นฟ้านะคะ เพื่อนๆ ขมๆนะคะ เพื่อนๆ มันออกขมๆ แต่มันอร่อยจ้าเพื่อนๆจ้า หวานลาเพื่อนๆแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ รักเพื่อนๆทุกคนนะคะ ใครมาใต้คลิปหวานไปหมดนั่นแหละค่ะเพื่อนๆจ๋า ไม่ต้องห่วงจ้า ช้าเร็วหวานก็ไปค่ะ ไปหาขายถ่านขายปลาเสร็จ หวานก็วิ่งมาหาเพื่อนจ้าเพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ